สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดู รถเก๋งขนาดซีดานนะครับ ผมเรียกเลยว่าเป็นตัว สุดจะท็อปนะครับ สำหรับคันที่ผมจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ เป็น Toyota collora Altis เป็นตัว 1.8 เป็นตัว GR Sport นั่นเองนะครับผม ใครกำลังตามหานะครับ เก๋งซีดานสภาพสวยๆนะครับ GR Sport นะครับ เครื่องยนต์ 1,800 นะครับผม เป็นตัวพิเศษนะครับ ตัวนี้ได้ในโฉมปี 2019 นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับ GR นะครับ ค่าตัวคันนี้นะครับ ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ ณ ตอนนั้นอยู่ที่ 1 ล้านบาททอน 1,000 นะครับผม ก็คือค่าตัวอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ ให้ไปล้านหนึ่งทอน 1,000 บาทนะครับ ครับ มาดูรอบคันตัวรถนะครับ สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นหน้าหลังเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวานะครับ ไม่มีขยับเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ผมจะพามาดูรอบตัวรถอธิบายออปชันต่างๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของตัวยางนะครับ ได้เป็นยางมิชลินปี 2019 นะครับคันนี้ได้แม็กสี two-tone นะครับ เป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินนะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับผม ไฟด้านหน้ารถเป็นแบบ LED เต็มระบบไฟ daylight มีมาให้ ไฟโปรเจคเตอร์มีมาครบนะครับ ในส่วนด้านหน้านะครับผม ด้านหน้ายังไม่มีเซ็นเซอร์ระบบใด ๆ นะครับ เซ็นเซอร์ ในส่วนของตัวความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cruise Control ยังไม่มีมาให้นะครับ ในส่วนของตัว Toyota นี้นะครับ ครับถัดมาด้านหน้านะครับ ไฟตรงนี้นะครับยังเป็นไฟ หลอดนะครับผมยังเป็นไฟธรรมดาอยู่นะครับ เป็นสีขาว ในส่วนนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED เต็มระบบเลยนะครับครับนั่นก็จะเป็นไฟ daylight นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์สีขาวนะครับ สูงต่ำนะครับ ปรับไม่อัตโนมัติ แต่ว่าสามารถปรับเป็นแบบ manual ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายตรงนั้นนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโฉมใหม่ GR Sport นะครับ ในส่วนของตัวภาษี ภาษีปี 66 ภาษีไม่ขาดนะครับ ผม 18 มีนานะครับ 18 มีนานะครับ ผมภาษี 66 ไม่ขาด ปีหน้านะครับ ครับ ในส่วนนี้แผงประตูสวยงามด้วยความเดิมนะครับ ครับความเดิมเลย นี่ครับ ตรงนี้มีเป็นสี piano black นะครับดำเงานะครับ แล้วก็ตัดนะครับ เส้นสายเป็นแบบ GR นะครับ สีแดง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับ ถัดมามาดูเบาะคุณผู้ชม นะครับ เบาะสวยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ตัดกับเดินด้ายนะครับ stitching สีดำนะครับ แล้วก็มีลายนะครับ ออกแดงเลือดหมูนะครับ ออกน้ำตาลนะครับผมนะครับ ในส่วนเบาะนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ รถสมบูรณ์แบบเลยนะครับปรับเป็นแบบ manual ในส่วนของฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กนะครับในส่วนของด้านหน้าที่ผมเห็นนะครับมีทั้งหมด6จุดนะครับมีคอนโซลด้านหน้า2จุดแล้วก็ตรงเสานะครับผมฝั่งละ2เป็น4นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวข้างเบาะฝั่งนี้แล้วก็ทางนั้นนะครับเป็น6จุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาด้านในนะครับจะได้รีวิวได้เห็นกันนะครับ ในส่วนนี้คอนโซลสวยงามนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวกระจกนะครับ ใสนะครับผมนะครับ ในส่วนนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นนี้เป็นหนังนะครับหนังหมดเลยนะครับ อันนี้ทำงานด้วยหนังนะครับผมโอ้โหไม่ใช่พลาสติกนะครับ นี่อันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับในส่วนลึกๆนะครับด้านในเป็นหนังนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แอร์นะครับปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมแต่ว่ายังไม่แยกอิสระ นะครับ book service อะไรต่างๆมีมาให้ครบ นะครับ ครับมีที่วางของนะครับ นี้สามารถเล่นในส่วนของตัวเล่นโหมด manual ได้นะครับผม นะครับมีให้เล่นเกียร์นะครับ ในส่วนนี้นะครับ มีระบบ traction control โหมดกันลื่นนะครับแล้วก็โหมดสปอร์ต นะครับถัดมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีที่ใส่ของมาให้2จุด นะครับ นี่ครับที่ใส่ของนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวเต้าเสียบกับที่ชาร์จ USB มาให้นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าไฟต่างๆระบบเรารับประกันให้นะครับ เดี๋ยวผมขอพาไปดูในส่วนของตัว ฝั่งทางด้านหลังกันคุณผู้ชม ครับแผงประตูด้วยความเดิมนะครับ ไฟฟ้านะครับในส่วนของตัวกระจกเส้นสายความเดิมนะครับ เบาะสวยคุณผู้ชมตอนนี้เบาะสวยนะครับ เบาะสวยเลยนะครับมีในส่วนของตัวชั้นวางแก้วน้ำมาให้นะครับนี่ครับชั้นวางแก้วน้ำนะครับ มีแอร์มาให้นะครับสองฝั่งนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ตามเพดานสวยงามนะครับเหมือนรถใหม่เลยระบบไฟติดปกตินะครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัว ด้านหลังว่าออปชันยังไงเบนซินนะครับในตระกูลเบนซินเนี่ยเติมได้หมดเลยนะครับผม พวก E85 E20 นะครับ95เบนซินอะไรเติมได้หมดนะครับขอให้อยู่ในรุ่นของเบนซินนะครับผม ในส่วนด้านท้ายเป็นไฟ LED เต็มระบบเลยนะครับไม่ว่าจะไฟ นะครับผม LED guide นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟถอยนะครับไฟเบรกเป็น LED เต็มระบบในส่วนนี้มีเซ็นเซอร์ parking มาให้2จุดนะครับผมตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ parking นะครับผม นะครับแล้วก็มีสเกิร์ตนะครับด้านหลังมีมาให้นะครับผม นะครับมีโลโก้ GR บอกนะครับ ผมมาดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัว รีโมทนะครับ รีโมท GR นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม เปิดท้ายนะครับ เราสามารถกดตรงรีโมทได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้สามารถกดปุ่มเอาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ระหว่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีมาให้เพราะว่ามีกล้องมาให้นะครับ จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ เวลาถอย มันจะอยู่ในช่วงของพอดีมือเรานะครับ จับประมาณนี้นะครับ พอดีระหว่างไฟ นะครับ กดแตะเดียวนะครับ กดนะครับ ไม่ต้องไปกดค้างนะครับ กดทีเดียวออกเลยนะครับ ดูตามคานนะครับ คานเดิมนะครับ คานเดิม รถรับประกันนะครับ ผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถนะครับ ผม ระบบสวยงามเลยนะครับ เส้นสายอยู่ครบน็อตไม่มีขยับ นะครับ ไม่มีขยับนะครับ ด้านในสามารถใส่ของได้เยอะคุณผู้ชม นะครับ ด้านในสามารถใส่ของได้เยอะ ในส่วนนี้นะครับ ผมมีในส่วนของตัวยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ ครบนะครับ รถไม่มีชนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านในตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดูรอยป้ายนะครับ ไม่มีชนนะครับ บอดี้สวยเดิมๆเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะฝั่งนี้กัน แล้วก็มาดูออปชั่นด้านใน มาดูห้องเครื่องฟังเสียง แล้วก็มาสรุปราคากันคุณผู้ชม นะครับ ตามเบาะเนี่ยสวยงามนะครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้านะครับผม ในส่วนนี้นะครับ เบาะนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยนะครับ ไมล์ 40,000 โลนะครับ ไมล์แท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยรีโมทสามารถใช้ keyless ได้เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ ใช้ยังไงเอามือสัมผัสคุณผู้ชมแล้วก็แตะตรงนี้ นะครับแต่มี2ขีดตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่ามันเป็น keyless นะครับสำหรับรุ่นนี้กระจกล็อกแล้วนะครับเราจะไม่ลองตรงนี้นะครับ เพราะว่ารีโมทอยู่ใกล้เรานะครับ เวลาเปิดเนี่ยมันจะ ปลดล็อกให้นะครับ เราต้องมาลองตรงนี้นะครับ ล็อกแล้วนะครับ เปิดที่จับนะครับ แค่จับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แผงประตูสวยงามออโต้นะครับ เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ที่เหลือเป็นไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกให้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับผม ครับ ในส่วนนี้นะครับ เรามาดูเบาะกันคุณผู้ชม ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ แต่ไม่มี memory มาให้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้เบาะหนังนะครับ สภาพสวยเลยคุณผู้ชมน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์เบาะลมยางยังอยู่ครบนะครับ เป็นประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ โอเคคุณผู้ชม นี่ครับไฟระบบต่างๆ เตือนให้หมดเลยนะครับ ไมล์นะครับ 43,000 โลนะครับผม ในส่วนของตัวการลดเสียงนะครับ ใช้งานได้ปกติ สามารถปรับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นหนังนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้ ตัวนี้ในส่วนนี้จะเป็น multifunction นะครับพูดคุย Siri เพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออก แล้วก็เป็นโหมดนะครับ สามารถปรับในส่วนทางนี้ ปุ่มได้เป็นปุ่ม push start นะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทนะคุณผู้ชม มี paddle shift มาให้นะครับผม นี่ครับอยากบอกว่าขับดีมากนะครับผม ในส่วนนี้ปรับช่วงล่างอะไรใหม่พวกโช้คนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของตัวปรับไฟหน้านะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้มีแบบเป็นออโต้ให้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูก่อนนะครับ ด้านหน้าตอนนี้อาจจะสว่างนะครับ มองไม่เห็นครับ นะครับ ตอนนี้มืดนะครับ มันสามารถปรับได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ปรับได้ถึง 5 ระดับนะครับ จาก 0 1 2 3 4 5 นะครับ โอเคนะครับ กดไปก่อน เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชม นะครับ ถ้าเราลืมปิดไฟอะไรมันก็จะเตือนหน้าจอนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันคุณผู้ชม นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมนะครับ หลาย ๆ ท่านใครยังไม่รู้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Corolla Altis นะครับ ในส่วนนั้นนะครับ GR เช่นเดียวกันเป็นกระบะนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเปรียบเทียบกัน 2 ตัวนี้ว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ตัดอากาศตัดลมนะครับ เวลาเราขี่ไปประมาณ100ประมาณ100เอาสัก120ถึง100 120ขึ้นแล้วกันนะครับ มันจะช่วยตัดอากาศตัดลมให้เสียงเนี่ย มันไม่เข้าไปตัวรถนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็คือข้อดีนะครับ เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องกันคุณผู้ชมสำหรับเครื่อง1,800นะครับ เจ้า Altis คันนี้นะครับผม สักครู่นะครับ ในส่วนนี้ค้ำฝากระโปรงเนี่ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม้ค้ำนะครับ โอเค คุณผู้ชมสักครู่นะครับ โอเค มาดูนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องเดิมบล็อกเดิมนะครับ คานเดิมไม่มีชน ฝาโปรงเดิม แผงกันความร้อน สติกเกอร์มอกเตือนสัมผัสต่างๆ เครื่องปรับอากาศนะครับคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบ โครงสร้างโลโก้โตโยต้านะครับ มาครบเลยคุณผู้ชม น็อตไม่มีขยับนะครับ ทั้งภายนอกนะครับน็อตยึดฝาโปรง2ตัวนี้ไม่มีขยับหน้าหลังนะครับ ขอชี้แจงคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของตัวยึดภายในไม่มีขยับนะครับ เดิมทุกชิ้นนะครับ ตามคานไล่ดูนะครับ ตัว L นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตัว R นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ บอดี้สวย นะครับผม คานนะครับ ตัว R นะครับนี่ครับ 1R นะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ทุกอย่างนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับผม ยึดไม่มีการขยับใดๆมานะครับ ในส่วนนี้เครื่องนะครับ ยังใหม่ๆดูครับ รถใหม่ดูง่ายนะครับผม นะครับ ครับให้ดูเครื่องนะครับ ทุกอย่างยังดูง่ายๆนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นนะครับ ผม เป็นประมาณนี้ ABS อะไรอยู่ครบนะครับ นี่ครับ ให้ดูทั้งภายในคุณผู้ชมสายพานยังใหม่ๆไม่มีขาดเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันคุณผู้ชม ครับ นี่ครับ ระบบเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมมาฟังเสียงเครื่องกันสักเล็กน้อยแล้วก็จะมาสรุปราคานะครับ โอเคคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเสียงเครื่องเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Altis 1.8G นะครับเป็น GR Sport นะครับผม 1.8 GR Sport ปี 2019.20 นะครับผมคันนี้สภาพนะครับตามรายงานเลยสมบูรณ์แบบนะครับเลขไมล์เพียง 40,000 โลใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับในส่วนราคาคันนี้นะครับขอตั้งราคาไว้อยู่ที่ 739,000 บาทนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรผม 0942742233 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ตรงนี้นะครับผมนะครับขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้เลยนะครับ จะได้ไม่ลำบากนะครับผม ในส่วนนี้รถใหม่เกินนะครับเราขอไม่ติดสติกเกอร์นะครับผมนะครับถ้าจะติดก็ติดได้นะครับแต่ต้องติดตรงกระจกเพราะว่าสีมันอาจจะลอกนะครับผมนะครับถ้าติดตามตรงนี้เนี่ยสีจะลอกต้องติดกระจกนะครับ ผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับเบอร์โทรต่างๆขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ